สำบายดีพี่น้อง <laughs> หาขอขี่คังมานะ
ขี่ข้างนี่มีแต่ถุงพลาสติกเขาแหล้วผู้เฒ่าอันตะก็เอาถุงพลาสติกยัดมีด
เออเสียดามมีดแหละ
ก็ว่าอยู่ใหญ่หวัง
เออ เอาถุงพลาสติกไหม
มันบ่ใครอยู่มันนั่น
มันบ่เคยมันบ่มีอะ
เออ มันมัน
พ่อใหญ่ก็เฮ็ดอันถุงพลาสติกคือกัน
มันบ่มีอัน มันบ่มีอันขี่ข้างคือสมัยแต่เก่า
เออ
มันขี่
ขี่ข้าง
จักสิไปหาไสแล้วขี้
ข้างมัน
โอ้
คังเพิ่น
ยบ่มีแล้วแต่แต่ไข่แม่นอยู่บ้านไผ่เสียวมาให้อยู่เห็นเขาเจ้าอันเอาเห็นเห็นแต่แม่เก็บไปอยู่กระตาอยู่แต่ที่เป็นเสือเสาเทที่หลวง
อืม
ข้างเขาเจ้าเก็บย่ำแรงดิ
แม่น
แม่นเขาเจ้าเก็บย่ำแรงย่ำย่ำย่ำนี่เขาเจ้าเอาไปปล่อย เขาจะเอาไปปล่อยไว้
เพราะว่าสิเฮ็ด
แต่กี้บ้านเฮาก็อันปล่อยหลายอยู่เดะ
สิเฮ็ดด้ามมีดดาบ
บัดนี้เขาเขา
เสื่อนเสื่อนไม้น้ำเพิ่น
เข้าเจ้าครั้งมันมาเพอหอนแดกลงเนาะ
เออ
มันบ่มีอีหลีก็เอาถุงพลาสติกแต่เราเห็นแต่ต่อพ่อตะเกียแก้แก้ขัดแต่บ่อยู่
แต่ว่าอันนี้ อันนี้อยู่ดี เปียกดู
ที่
เปียกดูเฮา
พ่อใหญ่ก็เฮ็ดคือ
ห้อย
ถาก
กัน
จังไหน
เฮาถากเอาจะเปียกมันไหมถากแล้วเปียกเรามาฟัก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 มุนมุน
บักบักบัดห้อยจังไดบัดไม่ได้ดู
ก็เอากอกเข้าไปในหูแล้วก็ตำเลยมันสิเป็นน้ำแตกปูดขึ้นมา
อืมเฮาได้เผาไฟวะ
บ่
ที่
สดสดนี่เหนียวก็ขี่ข้างอีก
โอ้มันยางยางมันออกที่อืมที่ที่แม่น
แมน เนี่ยต้นดูเขานี่แหละเอาถากถากเปียกบางๆมันแล้วก็ไม่เอามาฝัก
โอ้ วายเราก็เฮ็ดแต่ละอยู่
ฝักมุนมุน
ครับเห็นเอาถุงพลาสติกเท่าไหร่สมัยแต่เก่า
เออ
ฝักมุนมุนดีๆซะแล้วบัดนี้เขาเอาเหล็กเข้าไปแล้วก็ตอกปังปังปังแล้วน้ำมันจะแตกแดงๆจึงครึ่งขึ้นมาวันน่ะ
อื ม
เจ้าก็ไปเอาตัวเฒ่า
เอาก็เสียดออก อยู่
เปียกดูอยู่เลยล่ะเปียกดู
วันพักกันหนีไปเบื้องหนังสนองวันบ่ไปหอดพุ่นโอ้ยลืมเอิ้นพ่อใหญ่หวังก็ไม่ใช่ดูขนอก
นี่ มือว่านนั่น
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็บ่ได้ไปนำเดะ
มือว่านไปหาจะเอาข่อยไปขออันใบพงสุโลกเขาเลยไปเอาอยู่อันอันจักสิบกว่างานล่ะว่าบ้านนี้ไปน้ำคู่สาโน่นน่ะน้ำอยู่น่ะบ่มีคนอยู่เอิ้นหา
อ่า อยู่ใส่อยู่หน้าข่อยอะ
แต่ว่าเห็นเห็นรถอัน
โอ้ยเอารวดเปียง
แม่ใหญ่
น้อยๆที่เป็นแม่ไงว่าแห่บ่มีคนใหญ่ใหญ่ผู้ใดเนาะอยู่กลางนั่น
บ่ได้ยินดอก
หูก็บ่ดี
น่ะที่ที่คือที่เป็นแม่ไงสามเขาวะ
เออ เออ
คันว่าบักเดียมันคือสิสามเขาอยู่ให้ให้ไงบักเดียบ่ลงปลาเขาดอกใหญ่เอ้ยเอาใบปลูกตัวรถนี่นะเดี๋ยวจะไปให้ปลูกรับเชือกไปให้ป่านะเอามาปลูกในไปคู่สารใช่ดอก
สามเขา ว่าบักเดียเขาบ่มาดอก
เออไปเอารถ
เอาโลด
บ่บ่มีบ่บ่เห็นเห็นเห็นหมู่เจ้าเมื่อวานนี่
บ่เห็นแล้วว่ากันไปเบิ่งหนัง
มันมีหลายต้นตัวมีต้นอยู่นานี่เห็นว่า
บ่ไปเอาสักต้นอยู่ข้าพุ่นไหม
ต้นพี่ก็มีอีกเด้ต้นนั้นอยู่ข้างเทียงหน้าอัน
เออแล้วล่ะอยู่ทางต้นอยู่ข้าเจ้าตัดไปทางหมองเฮายางลงไปดำน้านั่น
ใต้ เออนั่นสองต้นสามเงา
เออแล้วล่ะเลยเลยไปหาอยู่หั่นล่ะ
สามเงาอยู่อัน โซลาร์เซลล์อีก
เลยไปว่า
ไปฮอดพุ่นโอ้ย ลืมเอื้อนพญหวังก็ไม่ยดูขนอกไปกับชมพู่กับอันแอปเปิลโทรมาหายายยายบ่รับสายว่าเสียเอายายไปเบิ่งน้ำ
เออ ดี
คนก็หลายอยู่ตัวล่ะ
หลายคือเก่าอะล่ะคนไปเบิ่งเนาะ
มื้อนี้มันยังไล่ไปพุ่นตัวไปยโสพุ่นตัว
ที่เพิ่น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 ไปเบิ่ง
เพิ่นไปแจกบัตรอยู่พุ่น
โอ้เพิ่นไปแจกแจกวัดอยู่พุ่นโอ
อืม มี FC เหมาบัตร้ให้เพิ่น
มี FC หมอบัตรเพิ่นเพิ่นเลยไปอยู่ทางพุ่น
แม่น ซุ่มซุ่มหัวหน้าเพิ่นไปพุ่นบัดนี้ไปกรุงเทพ
อืม สายโดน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 ปานใดประมาณจักชั่วโมง
ห่วยบ่แม่น
บ่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบประมาณนี้แหละ
สิ สองชั่วโมงสองชั่วโมง
บ่บ่
บ่บ่
บ่
ชั่วโมงกว่าเขาให้เท่านั้น
เฮาเข้าสี่โมงเฮาออกมาจากโมงวะ
ที่ สี่โมงเงินดังตัวอย่างสองสองชั่วโมง
ที่
ปัน
ปันหนังอยู่
ไป
แม่น
งานวัด
นั่ง
มันมีหนังตัวอย่างมันมี
นั่งเบิ่งหนังฝรั่งอยู่นั่นติ
หนังเบิ่งหนังฝรั่งหนังอินเดียหนังซูเปอร์แมนหมดแล้วตัวอย่างอะ
เอ้ย ว่าแม่นเอาเอาเอางัวออกลามย่ำย่ำมือแรงนี่ว่าเอาบัตรออกลามคือลามสองตัวเถอะนี่ก็เลยไล่ไปพุ่นละไล่ไปกินหญ้าอยู่หันมันออกคว้าคนพวกได้
ไปฮอดปฐมพอดีครับ ทุ่มพ่อหนาเพิ่นไปพอดี
อืม
แจกบัตรพอดีเมื่อวานสุดว่า
เตี้ย
โอ้ยโชคดีเลยได้บัตรฟรี
ได้บัตรฟรีพอดี
ได้บ่พี่ครับพ่อหนาไปบ่เตี้ยอ๋อ
พอดี เออ เอาไปนั่งเบิ้งตัว
ยังวะ
เบิ้งแล้วเราก็เลยพากันออกมากินซาบูอีก
อืม
หิวข้าว
หิวข้าวหลาย
อ๋อ
มานั่งนำมาซาบูมันแล้วสามสี่ทุ่มที่จะได้เมียฮอดบ้าน
บัตรจักบาทบัตรดัง
บัตรนี่ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบสองร้อย
ว่ามันคือมันนั่งไกลนั่งไกล
แล้วแต่เลแมน
โอ้
แล้วแต่แถว
โอ้เรียกแต่แถวคันแถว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 ทางหน้าสามสามร้อยถึงสองร้อย
เออ บ่แถวทั้งหน้าร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบไปนั่งเบิ้งจังซี่หรอ
ถือก็หมู่
โอ้มันโอ้มันไกลโพด
มันบ่คือคอนเสิร์ตเด้
มันใกล้โพด
มันบ่คือคอนเสิร์ตมัน
คันเป็นคอนเสิร์ตนี่ทั้งใต้จังแพง
แม่โอ
เอ่อทั้ง้เทิงจังถือก
ที่
แต่ว่าหนังนี่เทิงสุดแถวสุดท้าย VIP
โอ้ขอนแพง
เออ VIP ก็สินั่งซ้ำนี่ซ้ำพุ่นละซ้ำรวดน้ำพุ่นละ VIP
อื ม
นั่ง VIP แต่แท้มันตัวละตัวละตัวละสี่ร้อยติมันเป็นโต๊ะครู
เปลี่ยนจังไดมันน่ะจัวมันคือสมัยตะกี้เฮาบ่ทำคือเก่าล่ะแบบเก่านั่นบ่
คือกันนั่นละเออจอก็ผมนั่งอยู่ประมาณซ้ำในละเท่าเฮา
อยู่ช่วง
จัวจัวจักเม็ดหนัง 16 คือหนังเท่าใด
ช่วง เราอยู่ช่วงกลางบ่
อุ้ยหนังตัวใหญ่พุ่นละเนาะ
อ่าหนังจอใหญ่โอ้คือยังบริษัทคือเรียกบริการ471นึงตะกี้อยู่อยู่ในโรงคือกันนะมาติโอ
กว่าอะไร แมนแมน แต่ซ้ำกันแหล้วครับสาย
เรา
้
อยู่วัดเฮา
อยู่ค่อนเครื่องกลางประมาณนี้ล่ะอืม
เครื่องกลางแต่ปานนั้นก็ได้
แงกเบิ่งซื่อๆติ
แงกเบิ่งจังซี่มันใหญ่โพดแม่
มันใหญ่มันใหญ่โพดเฮาบ่อันได้แต่นั้นเบิ่งเฮาแนมมันก็สิเจ้า
แม่นแต่ว่าระระดับเสียงมันก็หนังโลงเนาะมันยิงกันปิ้วอยู่บนจุ่มดังไปเลยเนาะเออมัน
เตรียมไป หนังโรง แม่นนะ ที่ระบบพูดแต่ก็เสียงมันก้อง
ลำโพงติหึ
มันหลายซ้ำลำโพงเขาเอิ้นระบบ surround ที่เขาเอิ้น
มันหลายลำโพงแม่นระบบเซอร์เล่าคือมันเดิน
เออยิงจุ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 ่มไปหมดเลย
ตู้ตู้มันดุดๆๆไหลเอาไหลออกไป
เออ ก็ว่าอยู่เอ้า
ยามบอกก็ดีอย่างหนึ่งว่า
เสียงคือจั่งอยู่
หาลังเทียมันเป็นตะเป็นตะอยากไล่หูเว้า เขาก็มีจังหวะผ่อนตัวละเนาะ
อืม โอ้เขาเขาเขามีการป้อนกันแม่น
เออเขาเอิ้นพญาหวังพญาหวังสิมันก็บ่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 ดังแฮงเด้
อืม
เออ แต่ว่ากันยามเขาบอกกันสิมันแฮง
โอ้
เออเขาบอกสิมันแฮงเนาะบัดยามเอิ้นกัน
เออบอก บอกยายหวังไปเบิ่งดีอยู่
ไปเบิ่ง หนังนี่กูเกินคาดอยู่
เดี๋ยวรอพญาแววมาถ่ายวัดมาเนาะเลยล่ะอันบุญบุญบุญพระเวท
เออได้เบิ่งแท้
พ่อ พ่อพ่อแล้วอยู่มือมือวานนี่พ่อใหญ่เอาหนังไข่ออกมาเด้อเขาว่าดีเด้แต่เพิ่นว่าพ่อกันอยู่แต่บ้านเนาะเอาหนังไข่ออกมาเด้อเดี๋ยวจะหาเงินไปจ้างมาเบิ่งว่าเฮาอยู่เด้อ
เออ
พูดแล้วก็เรียนกันยาตุลาพุ่นตัวเนาะเขาจังสิออกลงเนาะ
แม่นเขายังยังสิออกโรง
อืมรายได้ก็วัดก็ว่าทะลุ50ล้านแล้ว
โอ้โหดีใจนำดีใจนำเออ
นี่ก็
อืม
ดี
ไปกรุงเทพก็สิไปทางระยองติระยองชลบุรีมื้อสิฮื้อก็สิมาหนองคายติ
โอ้เพิ่นเพิ่นตะเวนไปนำมันนำนำโรงหนัง
ไปลาวไปลาวแหน่
ว่าบ่ว่า ท่านสอว่าสิคือสิบ่ไปดอกพุ่นน่ะ
อื
เอามันค่าใช้จ่ายมันหลาย
ลาวบ่ไปติ
อาจจะบ่ไปก็เลยสิขึ้นไปทั้งหนองคายทั้ง
แถวแถวแถวเมืองการอ้อมไปนำโขงไปซั่น
ขึ้นไปนำโค้งกันไปทั้ง
อุบล
พุ่นละทั้งอุบลทั้งศรีสะเกษทั้งยโสไปพุ่น
โอ้ อืมอืมอืม
ออกไปทั้งพุ่นปูบทเพิ่นแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง ปรากฏการณ์การเบิ่งหนังเนาะเฒ่าจบแล้วบ่ลุกบ่ลุกบึ้มไปเลย
บ่ลุกบึ้มแล้ว
ที่
ขนาดแจกเสีย
หัวหน้าเฮานี่แหล้ว
เออแจกเสียอยู่อยู่ในหันบ่
แล้วมีเทคนิคเออ
เรียกว่าหัวหน้าเลา
โอ้มันก็เลยบ่รู้
เออก็
สมองสุดยอดอีหลี
ก็ถือว่าเป็น
บัตรตะเกา
เด้
ปรากฏการณ์ที่ว่าแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง
อัน
ปรากฏการณ์เลา
ว่า มันมัน มันก็น่าภูมิใจแทนเราก็คือเพราะนางจุบปรากฏตัวมือสวบไหม
โอ
เอ้อก็แต่
เออ
ตบมือแตกสวดๆ
เก่าก็ หรือหรือมันเป็นอย่างว่ารอบเฮาหรือจังใด
มันก็สิทุกรอบล่ะไปบ่
เป็นทุกรอบล่ะ
ก็สิเป็นแบบ
แม่นบ่พี่น้องพี่น้องเม่นมานำแหน่
เออ
เพราะว่าฮือสิแม่นเห็นหัวหน้าไปมื้อวานแม่นบ่
แมน
เออฮือสิแม่นตบมือสวดเฮ็ดให้เห็นว่ามีดาราไปไปพร้อมให้แจกเสียพร้อม
ดาราก็ไป
ดารากลับ
ก็เลย
พบปะ
ไปเลย
มันแม่นจังว่าล่ะก็เลยตบตบมือแต่เฉพาะเมื่อวานฮือแม่นตบมือเทียทุเที่ย
เออ ยังว่า
ยังว่าพี่น้องเบิ่งไต้เมียนมา
เพียงแต่ที่ อันเพราะว่าเพิ่นเพิ่น
ก็น่าภูมิใจอยู่
เพิ่นได้เบิ่งเนาะเออแม่นแม่น
อืม ก็ได้ได้ย่องอยู่ว่าปัก
อันแต่เก้าหนังขันอยู่ในโรง
หนังสิจบปักว่าฟ้าคนเขียวออกแล้ว
หนังอยู่ในโรงฟ้าวเขียวออกแล้วไปแหย่กันออกไปเนาะตะกี้เนาะไปเบิ่งแหย่ออกไปไปบัตรบัตรที่จบ
เนี่ยกันแมน
เขาเปิดเพลงไวๆรอๆที่แล้วแล้วเขามีตัวอย่างแล่นขึ้นแล่นขึ้นเปิดไฟปึ๊บคนก็ทยอยออกไป
เปิดไฟฟึบ ขึ้น แมน
อืม
ก็ดีของเข้าเจ้าอยู่หนังก็ได้
โอ้
ค่ายอ้อก็ได้ว่าแต่ยังสงสัยอยู่พี่น้องเมียนไหมผีตาแดงเป็นไผเนี่ยเอา
ตามยี่หวังดู
เออผีตาแดงเป็นผู้ใด
จักบ่มันบ่ได้เบิ่งบ่จ้าหรอกมันที่มันผีตาแดงผีตาแดงบ่บ่เห็นแล้วมันบ่ได้ไปเบิ่งนำเนาะ
พี่ตาแดงตาขาว
ผี
ผีตาแดง
ตาดำ
ตาแดงมันผู้ใดถ้าผีตาขาวหูจักอยู่ว่ามันเป็นผู้ใด มันมีผีตาแดงตัวหนึ่งอยู่ในหันในเลียงกันนะก็เลยอยากถามพี่น้องผู้อยู่ใต้เมียนเข้ามาในเด้อพี่น้องว่าผีตาแดงคือหยังเพลงกันเพชรชาวดินกันเขาก็ปล่อยว่าหนึ่งหนึ่งมาเลี้ยงอยู่
ที่
เนี่ยมันสั่นแหล้วเขาเฮ็ดออกมาก็ดีอยู่เดิเพลงก็ได้
อืม
เพราะว่าพระมีพระเอกอยู่นะ
ยังกำมวน
เนี่ย
พระเอก พระเอกได้เล่นเอ็มวีกับลูกสาวกับบอสบ่
เออ พระเอกได้เล่น MV กับลูกสาวเออ
อันผู้ใดร้องเพลงเพชรเพชรเจ้าดิน
อุ๋งอิง
อุ๋งอิง
อุ้งหญิงร้อง
อืม
มวนอยู่
โอ
เพลงม่วนอยู่เป็นจังหวะเต้นได้ไหม
อืม ที่
เป็นจังหวะเต้นได้เป็นมันบ่แม่นที่เรียกว่ามันเป็นเพลงเศร้าเนาะว่ามันเป็นเพลง
ปล่อยออกเมื่อวานนี่ที่
เป็นเพลงลูกทุ่ง
นี่หวังท่านเบิง
ปล่อยออกวาน
แม่น
บ่บ่ท่านได้เบิ่ง
ท่านฟังไป
บ่ท่านได้ฟัง
อืมเดี๋ยวสิเปิดในเบื้องหลังจบคลิปนี้สักก่อน
เอาสิจบแล้ว
อืม
อืม
เอาพี่น้องเดี๋ยวพอหยุดเปิด
ส่วนมาสวนพญหวังไปเบื้องหนังค่ายอ้อแต่ว่าคันมีโอกาสก็สิไปเด้อคันแม่นเพิ่นมาอีกก็สิแม่นมีบัตรฟรีก็สิไป
โอ้โห
แต่เบิ่งเพิ่นแจกบัตรอีกยังไป
ก็สิเบิ่งนี่ละแต่ว่าถามพี่น้องพี่น้องว่าเบิ่งพละสองรอบสามรอบแล้ว
ที่
อืมเขาเจะกับมาเบิ่ง
โอ้
นั่นอยู่
เอาพี่น้องสำหรับ
อืม
มาเบิ่งจนจำได้พุ่นเด้น
คลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อน
ไว้จนจำได้แต่ว่าสงสัยผีตาแดงคือไผพี่น้องอะ
พอกันไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง